ถ้าจะทำอะไรสักอย่าง ที่มันดีมันงามสักคน ไม่เห็นต้องแคร์ไม่เห็นต้องกังวลอะไร แม้เราอาจเป็นเพียงหยดน้ำหยดหนึ่งซึ่งดูไม่มีความหมาย แต่ถ้าไหลรวมกันเป็นแม่น้ำสายใหญ่ก็ไม่มีอะไร ที่อาจต้านทาน ถ้ามันดีก็ทำเข้าไปไม่ว่ายังไงมันก็ต้องได้ดี เพียงแต่วันนั้นไม่ใช่วันนี้แต่มันต้องดีเขาสักวัน ถ้ามันดีถ้ามันงดงามก็สู้ก็ทำเอาให้มันสุดฝัน และคงไม่นานและคงไม่นานวันนั้น ต้องกลายเป็นจริง เมื่อศรัทธาไม่เคยมอดไหม เมื่อในใจมันยังเรียกร้องก็ต้องลงมือต้องกล้าต้องวัดกันไป แม้เราอาจเป็นเพียงหยดน้ำหยดหนึ่งซึ่งดูไม่มีความหมาย แต่ถ้าไหลรวมกันเป็นแม่น้ำสายใหญ่ก็ไม่มีอะไร ที่อาจต้านทาน ถ้ามันดีก็ทำเข้าไปไม่ว่ายังไงมันก็ต้องได้ดี เพียงแต่วันนั้นไม่ใช่วันนี้แต่มันต้องดีเขาสักวัน ถ้ามันดีถ้ามันงดงามก็สู้ก็ทำเอาให้มันสุดฝัน
ครับผมก็บิวแลมโบ้นะครับ
และคงไม่นาน
วันนี้ก็มาเป็นพิธีกรแล้วก็วิทยากรนะครับในการอบรม
และคงไม่นานวันนั้น
Supervisor รอบ Beginner Course นะครับอยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนครนะครับวันนี้ก็ภูมิใจมากนะครับที่ได้มาทำหน้าที่นี้นะครับเป็นพิธีกรนะครับแล้วก็เป็นวิทยากรอบรมทำหน้าที่นะครับให้ความรู้ต่างๆในการทำหน้าที่ Supervisor นะครับให้กับน้องๆอยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนครนะครับ ก็ปีนี้ก็ได้รับหน้าที่เป็นหัวหน้าจังหวัดนะครับ ก็ได้มาทำหน้าที่นี้นะครับ ช่วยกับมอเกษตรด้วยนะครับ ในวันนี้ก็บรรยากาศก็เป็นไปด้วยดีครับ น้องๆ alert เบิกบานกันมากเลยนะครับทำให้วันนี้นะครับผมมีความสุขมากเลยนะครับ ที่ได้มาสร้างสิ่งดีๆอย่างนี้นะครับ ก็ทำให้น้องๆเขาประทับใจได้ดีอีกด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็ผ่านไปด้วยดีแล้วนะครับ ก็ปลื้มนะครับปลื้มใจมากนะครับ ที่จะมาทำหน้าที่นี้ แล้วก็ ครั้งต่อไปนะครับ ก็เจอกันอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครนะครับ วันนี้การอบรม Supervisor รอบ Beginner Course ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนครก็เสร็จสิ้นลงไปแล้วนะครับ ก็เอาบุญทุกบุญนะครับที่ได้ทำในวันนี้ รวมทั้งบุญ เป็นพิธีกรแล้วก็วิทยากรนะครับ มาช่วยงานในวันนี้มาฝากทุกท่านนะครับสาธุ
คงไม่นานและคงไม่นานวันนั้น ต้องกลายเป็นจริง
Supervisor ผู้นำเยาวชนสำเร็จสำเร็จ ชัวร์ โอ้เป็นยังไงบ้าง
ถ้ามันดีก็ทำเข้าไป ไม่ว่ายังไงมันก็ต้องได้ดี เพียงแต่วันนั้นไม่ใช่วันนี้แต่มันต้องดีเขาสักวัน ถ้ามันดีถ้ามันงดงามก็สู้ก็ทำเอาให้มันสุดฝัน และคงไม่นานและคงไม่นานวันนั้น ต้องกลายเป็นจริง
Supervisor ผู้นำเยาวชนสำเร็จสำเร็จ ชัวร์
และคงไม่นานและคงไม่นานวันนั้น ต้องกลายเป็นจริง